เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวรายการ Minute to Win It ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อะไร เฮ้ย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 น้องมาแทะโลมผมอีกแล้ว เอ้าเฮ้ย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  ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ คนคนนี้เป็นเพื่อนของผมครับ สักครู่ครับ เปลี่ยนช่องครับ เปลี่ยนช่องครับป้าแดง อ๋อป้าป้าผมสีแดงฮะ อะไรอ่ะ น้องพูดอะไรอ่ะ เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเชิญพบกับเพื่อนผมฮะธนวิทย์ฤทธิรัตน์ครับ ครับ ครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของรายการ Junior Minute to Win It ซึ่งผมก็เอ้าไอ้นี่ดิ มาแทะโลมผมอยู่ได้โอ้ ไอ้ปะ <laughs> ชื่อจริงของมันชื่อปฐมพงษ์ฮะ เอาละครับ เรื่องละเอ้าอีกแล้วมาตบพี่หลังพี่ทำไมเนี่ยโว้ เอ้าโอ้โหเอาครับ ช่างแม่งฮะ ช่างมันฮะ ช่างมันอย่า ไม่ต้องซีเรียสฮะ เริ่มเลยดีกว่า รายการนี้เท่าที่ผมได้ชมนี่ โอ้โห เทปแรกนะฮะ นี่คือเทปแรกนะฮะ ผมได้ดูหลายส่วนนะฮะ อย่างแรกเลยฮะ คือ ตัวของรายการนี้ยังไม่มีตัวของผู้สนับสนุนนะฮะ เห็นได้ชัดเลยครับว่าเทปแรกยังไม่มีผู้สนับสนุน เพราะฉะนั้นเทปต่อไปอาจจะมีก็เป็นได้ ข้อที่
ก็ พอใช้ได้นะครับแต่ว่าอยากให้ ทางรายการช่วยไปปรับปรุงเรื่องอินโทรแล้วก็ ช่วงที่จะเข้าสู่ เกมและเข้าสู่เข้าสู่ช่วงโฆษณาเนี่ยครับเพราะว่าผมเห็นแล้วมันไม่ค่อย
ครับ โอเคครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่ผมลืมถอดหูฟังนะฮะ พอดีว่าผมต้องเอาหูฟังมาแนบด้วยนะฮะ โอเคครับ เฟลนะครับ แต่ว่าก็ขอแนะนำอย่างเป็นทางการครับ คุณธนวิทย์ฤทธิรัตน์ครับ สวัสดีครับ เมื่อสักครู่เอาละครับ เรื่องต่อมาฮะ ซึ่งเป็นผมได้ชมรายการนี้เนี่ย ก็แทบจะใช้คำว่า เงิบแดกเลยครับ เงิบแดกตรงไหนนั่นเหรอฮะ sound effect ครับ คุณ
เออขออนุญาตพูดสักนิดนึงนะฮะ
โอเคครับ เชิญครับ
เรากำลังดูรายการมีทวินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่คือ Minute to Win It ครับ
อยู่ช่องไหนครับ
ช่อง
รายการนี้อยู่ช่องไหนนะฮะ
ช่องสามครับ
แต่ Sound Effect มันอยู่ช่องไหนครับ
อะไรนะ
Sound Effect มันอยู่ช่องไหนครับ
แล้วอีกรายการใช่ไหมฮะ
ของเราคงทุกคนทุกท่านถ้าใครเคยดูรายการนี้นะฮะบ่อยหรือไม่บ่อยผมไม่แน่ใจใครที่เคย
จำ sound effect ได้
ใช่แล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าพวกเรา ดูรายการเกมโชว์ก็
เราเป็นคนที่ เราเป็นคนที่ตามรายการพวกนี้อยู่แล้วฮะ ก็เป็นเรื่องที่เงิบแดกตั้งแต่ตั้งแต่ teaser แรกครับ ที่เป็นให้เชิญมา audition ครับ ก็มี sound ของ Identity หลุดมาแล้วครับพอมาถึงตัวรายการที่เป็นตัว premiere เนี่ยก็มีหลุดมายิ่งกว่านี้ฮะ
การ ชวนให้เล่นเกมโชว์ซ้ำๆซากๆนะฮะ ก็โอเค
ครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ แทบจะ อึ้งไปสามวิตั้งแต่ดู teaser ครั้งแรกเลยฮะ
ใช่ครับ
ก็แถมรายการนี้ก็ยังใช้ผู้พากย์สองคนคือผู้พากย์ขั้น intro แล้วก็ผู้พากย์ของตัว Blueprint ครับ
ส่วนในสำหรับผมนะครับผู้พากย์ผมว่าคล้ายๆภาคการ์ตูนหรือเปล่านะ
ครับ
เพราะว่า
คุณคุ้น
ก็คล้ายๆนะครับ
แล้วเสียงตัวของตอนนับถอยหลังก็ใช้เป็นเสียงภาษาอังกฤษครับ จากเวอร์ชันต้นฉบับครับ
ได้ยินนอกจากเอ้ยที่เราได้ยินนอกจาก Identity เนี่ยก็มาจากของพวกของอเมริกาเหมือนกัน โดยที่ซาวของ three two one แล้วก็ Start the Game นะฮะก็ ครับมาจากใคร น่ารู้นะครับอเมริกาครับ
ครับ เกมโชว์นี้ล้วนมีต้นกำเนิดจาก
โดยที่
ดังๆหลายรายการ
โดยที่ตอนนี้ทุกคนน่ารู้นะฮะก็มี ไปทั่วโลกนะครับ
โอ้เมื่อตะกี้น้องน้องขุนล้มเก้าอี้ครับ
แล้ว ครับ
เอาละครับก็ ถือว่าเกมนี้ก็มีกติกาต่างจากเวอร์ชันอเมริกาอยู่เล็กน้อยคือ การที่จะอยู่ในขั้นของขั้นการันตีเงินรางวัลเนี่ย ของเวอร์ชันอเมริกาจะต้องเล่นให้ได้สี่เกมก่อนถึงจะสามารถการันตีเงินรางวัลได้ แต่เวอร์ชันไทยจะต้องเล่นให้ได้ครึ่งหนึ่งก่อนถึงจะสามารถการันตีเงินรางวัลได้ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมได้เห็นมานะครับก็คือมีการแจกของรางวัลด้วยซึ่ง มีบางประเทศที่แบบว่าสามารถให้เลือกของรางวัลสามอย่างเลือกมาได้อย่างหนึ่งก็ได้ ส่วนของไทยเราเราสามารถเลือกของรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยครับไม่ว่าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับ
โอ้โหโหดมาก เปิดสันไม่ได้มึง เอาละครับก็
คิดว่าให้กี่คะแนนดีครับ
ผมเนี่ยขอเอาจริงๆเลยนะฮะ รายการนี้มีข้อปรับปรุงเยอะมากครับสำหรับเทป แต่มันก็เทปแรกอะฮะ เทปยัง ยังปรับปรุงกันได้ฮะ ก็ผมอยากจะให้สักประมาณ เจ็ดจุดห้าถึงแปดจุดห้า ครับ ประมาณเนี้ยครับ
โอเคสำหรับผมนะฮะเนื่องจากว่าให้ผมดูแล้วก็คืออย่างเช่นนอร์เวย์คงโกสปอนเซอร์ซึ่งดีมากๆนะเพราะว่าจะเมื่อไหร่ครับ คนเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่ารายการนี้ถ้ารายการรุ่งผมเชื่อว่าสปอนเซอร์มาแน่ๆฮะสำหรับผมนะครับไม่ว่า คอนเซ็ปต์ของรายการ intro รายการส่งรายการผมว่าผมให้แปดก็พอนะฮะเนื่องจากว่าที่อันนี้หักหนึ่งคะแนนเนื่องจากว่า sound มันก๊อปปี้มาจากรายการหนึ่งนะฮะเท่าที่ผมรู้มานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอ่อช่วง bumper ที่เข้าสู่ช่วงของโฆษณาแล้วก็ช่วงเข้าสู่เกมห่วยแตกมากครับผม
ก็ไม่เป็น ทรี ดี ยังเป็น ทู ดี อยู่ว่างั้นฮะ
ครับผม
ครับ ก็
แค่นี้นะฮะ
ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ อย่า อย่าด่า อย่าดราม่ากันนะครับ ดราม่าเมื่อไหร่บล็อกทันทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ